สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle Boom นะครับผมท็อปชอนแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูกิจกรรมได้ Sinister Titan Clockman 2.0 นั้นกำลังจะมานะครับ มีน้องถามมาว่า พี่รู้ได้ไงว่ามันจะเข้ามา นี่ วิธีแรกเข้ามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ถ้าเขาจะทำชัวร์ๆเขาจะ ทำหน้าปกและก็การแจ้งเตือนของกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ 19 เขาจะทำมาแบบนี้ให้เราดูนะครับ และทำไมผมรู้ก่อนมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ให้ไปที่ Discord นี่ Discord นะครับ จากนั้นถ้าเรายืนยันตัวตนแล้วเรียบร้อยแล้วสมัครเรียบร้อยแล้ว ยืนยันตัวตนว่าเรามี ID Roblox ของเราตัวตนไม่ใช่เลยมีตัวตนแบบจริง ๆ นะครับ แล้วก็ยืนยันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถเข้าห้องนี้นะครับ ห้องนี้จะมีชื่อว่าไหนล่ะ เอ้ย Skibidi Toilet Battle Official นะครับ เมื่อเข้าห้องมานี้เรียบร้อยแล้ว ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถดูห้องต่างๆได้หมดนะครับ ส่วนใครที่อยากจะ set content ลงคลิปว่าตัวเองเป็นช่อง YouTube หรือภาพอันนี้ลงได้นะครับนี่อันไหนล่ะ นี่อย่างเช่นคอนเทนต์อันเนี้ยมันจะต้องไปแชทเขาเรียกอะไรมันมีวิธีอยู่ ซึ่งผมไม่ได้ทำนะครับ คือจะต้องไปแชทนอกรอบกับแอดมินที่ดูแลห้องเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าน้องเข้าและยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว น้องอย่าเกรียนนะครับ อย่าเกรียน เพราะว่า หลายๆห้องนี่เริ่มมีกฎเข้มงวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map ต่างๆ หรือ map ใหญ่ๆเขาจะมีคนดูแลนะครับ ถ้าน้องเกรียนไปทำผิดกฎน้องจะโดนขังคุก หรือจะโดน แบนตลอดชีวิตได้นะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูครับว่า ผมรู้ได้ไงว่าเขาจะเอา Sinister Titan Clockman เข้ามานี่เลยครับไหนล่ะ ให้มาดูที่โพลนะครับ map นี้ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คืออันเก่านะครับ map นี้ถ้าเขาจะเอาตัวไหนเข้ามา เขาจะเอา 4 ตัวที่มันเท่ๆ เก่งๆ ตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจักรวาลหลักจักรวาลรอง multiverse อะไรประมาณนี้นะครับ เอามาให้โหวตกันก่อนนะครับนี่อย่างกิจกรรมครั้งที่แล้วเห็นไหมเขาก็เอามาให้โหวตก่อนมี 4 ตัวนี้นะครับ ตัวที่ชนะโหวตไปก็คือเมตาดิวนะครับ คะแนนโหวตจะอยู่ที่ 625 ซึ่งมันเยอะที่สุด ดังนั้นเมตาดิวของเราก็ได้บรรจุในเข้าไปในกิจกรรมที่เราสามารถเล่นกิจกรรม แล้วก็มีลุ้นได้ตัวเมตาดิวตัวระดับ Eternal ตัวนี้ครับ เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยออกยังไงนี่โอ้เอ้ยเอ้ยเอ็กเก็บก่อนเออเอ็กเก็บแล้วและต่อไปเห็นไหม ส่วนพวกตัวระดับ Mythic ก็จะโหวตแบบนี้เหมือนกัน ใครอยากลุ้นว่าชอบตัวไหนลองมาโหวตได้นะครับ แต่เราจะต้องยืนยันตัวตนใน Discord แล้วก็เข้ามาห้องเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ซึ่งถ้ายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถเข้าห้องนี้มาได้นะครับ เห็นไหมนี่แหละประมาณนี้แหละ และตัวล่าสุดนะครับ เห็นไหมมาละ Weekly Unit Voting ดิสสัปดาห์นี้จะโหวต unit ระดับ Mythic นะครับส่วนใครที่ชอบตัวไหนซึ่งผมไม่รู้จักเลยนะ เฮ้ยนี่เห็นไหมตัวนี้เท่ว่ะ วู้มันจักรวาลไหนดิ เนี่ยเดี๋ยวกด X เอ้ยกดกาบาก่อนนี่เห็นไหมครับอันนี้คือโหวตตัวระดับ Mythic ในสัปดาห์หน้านะครับพอแบบกิจกรรมที่ได้ไอ้อะไรนะเอ๊ะสัปดาห์หน้าถูกเปล่าหรือสัปดาห์นี้โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้นะครับระดับ Mythic นี่ถ้าน้องอยากได้ตัวไหนก็มาโหวตได้นะครับซึ่งผมจะโหวตเป็นตัวอย่างอย่าง3ตัวนี้ตัวระดับ Mythic ใช่ไหมครับเขาก็คะแนนทั้งหมดจะไปตัวที่3นะครับก็คือตัวนี้แหละ ดิทิเนอร์009เมชเฮ้ย ตัว3มันตัวไหนวะเนี่ยน่าจะตัวนี้มั้ง เดี๋ยวนะ ผมโหวตตัวนี้แล้วกัน เน้นเสียงข้างมากแบบประชาธิปไตย <laughs> เรียบร้อยครับมาเข้าเรื่องเลยแล้วตัวที่ชนะโหวตไปนะครับตัวระดับ Mythic อยู่ไหนนี่เห็นไหม last you เอ้ยไม่ใช่ดิ here alas eternal unit pearl ก็เขาจะให้มา4ตัวเลือกนะครับมี Titan Computer Man Sinister Titan Clockman Dragon Titan Demon 3.0 แล้วก็ Compare Raider มันคือตัวอะไรนี่ Optimus เหรอไม่ใช่ <laughs> โอ้เหมือน Transformer เลย นี่ครับทั้ง4ตัวนี้และตัวที่ชนะโหวตก็คือ Sinister Titan Clockman ตัวยักษ์ใหญ่นะครับและคอยดูว่าพอกิจกรรมมาแล้วและมีคนได้แล้วมันจะตัวใหญ่ไหม ซึ่งในซีรีส์หลักนะครับตัวโคตรใหญ่เลยบอส map อื่นที่เป็นเกี่ยวกับ Skibidi Toilet นะครับตัวใหญ่หมดดูซิว่า map นี้ที่ได้ลิขสิทธิ์แท้นี่เขาจะทำตัวใหญ่ไหมนะครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันเห็นไหมคะแนนชนะโหวต727นะครับก็ชนะทุกตัวเลยเห็นไหมแล้วคราวนี้ใช่ไหมครับตอนผมมาเช็คมันจะมีหน้าเหลือแค่นี้อยู่นะยังไม่ได้มีโพสต์ตัวใหม่มานะครับผมก็เห็นคะแนนโหวตของลูกพี่ไม่ใช่ลูกพี่ดิมันจักรวาลไหนนี่ตัว Sinister Titan Clockman คะแนนเยอะที่สุดดังนั้นผมเลยเดาไปเลยว่าตัวนี้มาแน่นอนก็เลยแบบทำคลิปบวกกับที่ช่องดุมสตูดิโอได้อัปเดตคลิปล่าสุดใหม่นะครับเป็นแบบซีรีส์ของเขาแหละฉบับ multiverse นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะเขาแบบอัปเดตเข้ามาก็เป็นการยืนยันแท้เลยแล้วคราวนี้ ถ้าเราอยากเช็คชัวร์ๆนะฮะใช่ไหมครับให้ไปที่ Unit Chat นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่โมเดล Sinister Titan Clockman เอ้ยถูกละ Titan Clockman แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยเห็นไหมครับนี่รูปต่างๆเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปก่อนเฮ้ยทำไมคลิกไม่ได้เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่แบบมันต้องขึ้นแบบนี้ดิเดี๋ยวเราปิดตรงนี้หน่อยปิดตรงนี้ใช่ไหมปิ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปิดหน้าแชทตรงไหนโอ้โหไม่ได้เข้า Discord นานนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเห็นไหมไอตัวที่เรียงๆนะครับระดับ Mythic Eternal นี่ถ้ามันมีรูปอยู่ตรง unit chat แล้วคือ เขาทำมาแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมหรือ unit ที่สุ่มในระดับ Mythic และก็กิจกรรมได้ตัว Eternal นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมได้รู้ก่อนนะครับใครที่ต้องการรู้ก่อนว่า unit ตัวไหนจะมาและอยากโหวตได้ unit ตัวไหนก็เข้ามาตรงที่โพลใน Discord ได้นะครับแล้วน้องๆก็ไปโหวตตามใจชอบเลยชอบตัวไหนก็โหวตตัวนั้นนะครับไม่แน่ตัวที่ชอบของน้องอาจจะ ได้รับโหวตที่คะแนนสูงที่สุดและก็จะเป็น unit ที่เข้ามาใน map ได้นะครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีที่เราสามารถรู้ว่า unit ตัวไหนจะมาก่อนมาหลังตัวไหนชนะโหวตตัวนั้นมาแน่นอนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับผม